สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูของทอดมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือเมนูมันบดห่อไส้กรอกชีสนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ เด็กๆน่าจะชอบ เราจะเอาทั้งมันบดเนี่ยมาห่อด้วยไส้กรอกแล้วก็ชีสแล้วก็นำไปทอดเลย ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มเมนูมันบดห่อไส้กรอกชีสกันเลยนะคะ อันนี้แนนก็จะทำตัวมันบดก่อนนะคะ อันนี้เป็นมันฝรั่งที่ปอกเปลือกแล้วก็หั่นแล้วก็นำไปต้มให้สุกแล้ว แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ใส่เนยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะบดกัน บดให้แค่พอหยาบก็พอนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบแบบละเอียดเนี่ยก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วแต่ชอบเลย นี่นะคะ บดให้ละเอียดแบบนี้ ไม่ใช่แบบละเอียดมากนะคะ อันนี้ยังพอหยาบๆอยู่หน่อย นี่แล้วทีนี้เราก็ใส่ตัวนมจืดลงไปค่ะ แล้วก็แป้งมันค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ แบบนี้ทำเตรียมไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกัน ค่ะ อันนี้เป็นมันบดที่แนนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่คนให้เข้ากันแค่นี้เอง เนื้อก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่เอาแบบเละเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะปั้นไม่ได้ แล้วทีนี้ เราก็นำตัวเชดดาร์ชีสนะคะ มาห่อด้วยไส้กรอก ห่อไว้เลย แบบนี้ แล้วเราก็เสียบไม้ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะห่อตัวมันบด ถ้ากลัวติดมืออ่ะก็เอาอันนี้นั่นใช้เป็นแป้งมันนะ กันติดมือแค่นั้นเอง นี่ตัดมาเป็นก้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะห่อตัวไส้กรอก บี้มันออก ห่อให้รอบเลยค่ะ ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะ งั้นขอแป้งนิดนึง มันจะได้จับตัวกันง่ายๆหน่อย ก็เอามาเติมก็ได้ค่ะ ห่อให้ทั่วชิ้นค่ะ แค่นี้เอง นี่นะคะ วางใส่จานที่มีแป้งไว้ก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวแนนขอไปห่อให้หมดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาทอดกัน เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ อันนี้เราจะนำตัวมันบดห่อไส้กรอกชีสนะคะ ลงมาทอดนะคะ อันนี้แนนตั้งกระทะค่อนข้างร้อนแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ทอดแค่ให้พอเหลืองก็พอนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวแนนขอไปทอดให้เสร็จทั้งหมดก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูมันบดห่อไส้กรอกชีสของเรานะคะ ทีนี้นันก็จะโรยผงปาปริก้าหน่อยค่ะ แต่ถ้าเด็กทานไม่ต้องโรยก็ได้นะคะ ให้มันดูมีสีสันแค่นั้นเอง แค่นี้ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้นะ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ที่ food travel dot ที วี สำหรับวันนี้แนนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ